ครับน้องชาย
สวัสดีครับพี่
แนะนำตัวหน่อยครับผม
สวัสดีครับผมเพชรใหม่เสี่ยดำหมูปลาร้าดำเนินหรือเพชรใหม่ชอนรงศักดิ์เดิมครับ
เป็นไงบ้างครับมาชก อาร์ ดับเบิลยู เอส เป็นครั้งแรกไหมสำหรับเรา
ใช่ครับครั้งแรกเลยครับ
รู้สึกไงบ้างน้อง
ก็อืมรู้สึกตื่นเต้นอยู่ครับก็เป็นรายการใหญ่ระดับโลกผมก็ เอ่อเพิ่งเคยเข้ามาราชดำเนินรายการใหญ่เลยครับ
อืมตื่นเต้น
ตื่นเต้นตื่นเต้นครับ
เจอกับนักชกจากอิหร่าน
ครับพี่
เลซ่ามีนักมวยไทยถือว่าเป็นนักชกที่ไม่ธรรมดาเลยเคยผ่านกับเพชรมรกตมาแล้ว
ครับ ครับพี่เห็นเห็นในยูทูบ
เป็นไงบ้างครับ
แล้วอะไรเห็นในโอ้อาวุธออกแน่นดีครับ
อืม อืมเราเตรียมเกมเตรียมแผนยังไงมาสู้กับเขาอะ
ก็เตรียมครับเตรียม อ่ามีจังหวะก็ต่อยหมัด ต่อยอะไรไปครับเคาะจังหวะหมัดไปเรื่อยครับ
อาวุธไหนเลยที่ที่จะงัดมาโชว์วันพรุ่งนี้ครับ
ก็ ต้องเป็นหมัดเป็นศอกแล้วครับ
อืม
เพราะว่าความเร็วของเขาเร็วอยู่ครับ
อืมเอาคิดว่าอาวุธไหนเลยที่น่าจะสร้างความกังวลหนักใจให้กับเราสำหรับคู่ชกเรา
น่าจะหมัดผมเนี่ยนะครับ
น่าน่าจะหมัดหมายหมายถึงคู่ชกเราคู่ชกเรา
ครับ คู่ชูชกเหรอครับน่าจะเป็นแข้งแข้งซ้ายแล้ว
แข้งแข้งซ้ายไหมเขาอืม น้ำหนักนี้เป็นไงบ้างครับหนึ่งร้อยห้าสิบหกปอนด์มันใหญ่ไปหรือเล็กไปครับน้อง
ก็พอดีครับพอดี
พอดีเราทำประมาณกี่โลได้
ครับไม่ ทำอยู่มันสี่ห้าโลครับก็โอเคครับ
สี่ห้าโลก็สบายๆสำหรับเรานะเป็นไงบ้างมาชกวันในวันสงกรานต์วันสุดท้ายเลยเห็นเขาเล่นน้ำกันอะไรเรารู้สึกไงบ้างอ่ะ
ครับผม ก็อืมก็ ก็ดีครับอืมแล้ว
ก็ดีแต่ว่าเราก็เป็นหน้าที่ของเรานะแต่ถ้านักมวยมันก็ยังเซ็งๆหน่อยนะเพราะว่าต่อยหลังสงกรานต์
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
พรุ่งนี้จะมีนับมีน็อกก็เห็นไหมน้อง
ก็ถ้ามีโอกาสก็จะกดให้ให้ให้นับให้น็อกก็ได้ครับถ้ามีจังหวะ
อืม และในรูปแบบกติกา อาร์ ดับเบิลยู เอส เราศึกษามาบ้างไหมน้อง
ก็ดูจากคลิปจากอะไรก็พยายามศึกษาให้อยู่ครับเพราะว่า
เพราะว่าเป็นมวยสามยกอองออกอาวุธตลอดนะน้องนะ
เกม ใช่ต้องออกใช่ครับ เราต้องต้องออกให้สนุกด้วยครับ
อืมเราเป็นคนจากจังหวัดไหนครับน้อง
ชุมพรครับ
ชุมพรซ้อมอยู่ที่
ซ้อมอยู่ที่ เขตวันทิพย์ครับ
กรุงทิพย์ครบอาวุธซ้อมมีใครบ้างน้อง
ก็มีฉลามศึกมวยไทยยิมมีพวกฝรั่งหลายคนอยู่ครับ
ก็ ฝรั่งตัวใหญ่ทั้งนั้นเลยไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องการฟิตซ้อมเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
อายุเท่าไหร่น้องปีนี้
ทีนี้ยี่สิบสี่ครับ
ยี่สิบสี่ปีอ่ะพูดอะไรกับแฟนครับ เอฟ ซี ที่รอติดตามเชียร์เราวันพรุ่งนี้หน่อยน้อง
ก็ฝากแฟนมวยชาวชุมพรนะครับแล้วก็แฟนมวยชาวไทยทุกคนนะครับพรุ่งนี้ผมจะทำหน้าที่บนเวทีให้ดีที่สุดครับเพื่อ ครอบครัวแล้วก็เพื่อทุกๆคนในประเทศไทยครับครับ
โอเคครับน้องขอให้โชคดีในวันพรุ่งนี้ครับผม
ครับ